จากจุดเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจ คุณเท่านั้นที่จะเกิดด้วยตัวคุณเอง Born To Biz ธุรกิจอยากเกิด ช่วงจุดขายได้เกิด สนับสนุนโดยเซนเน็กคอนโดมิเนียมเขาใหญ่ โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า สี่ สาม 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 ห้า
안녕하세요 และตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านต้มยำกุ้งร้านอาหารของคนไทยที่รสชาติอร่อยใจกลางกรุงโซลประเทศเกาหลีครับ และตอนนี้ผมอยู่กับพี่อุ๋ยเสาวนีศรีกลชาญเจ้าของร้านต้มยำกุ้งเจ้าของร้านอาหารไทยที่ประเทศเกาหลีแห่งนี้แหละครับ จุดขายของร้านต้มยำกุ้งคืออะไรครับ
เรื่องรสชาติกับข้าวก็คือยังคงความเป็นไทยทั้งหมดค่ะ วัตถุดิบค้นมาจากบ้านเราทั้งหมดนะคะ อาจจะใช้วัตถุดิบของเกาหลีที่มาผสมผสานกัน จุดขายตรงนี้เราต้องนึกถึงอาหารรสจัดของบ้านเราค่ะ ใครมาที่นี่ก็ต้องนึกถึงต้มยำกุ้งเพราะร้านเราคือร้านต้มยำกุ้งนี่ค่ะ อาหารทุกหม้อต้มยำกุ้งทุกหม้อซึ่งพี่เป็นคนทำเองค่ะ เป็นธุรกิจครอบครัวซึ่งสามีก็อยู่ด้านหน้าค่ะ เป็นคนเสิร์ฟ
รสชาติอร่อยบรรยากาศเหมือนอยู่กับครอบครัวต้องที่ร้านนี้ครับต้มยำกุ้งอย่าลืมนะครับจะทำธุรกิจต้องคิดจุดขายกับผมนายกบลูเอราวัณทัพลีสวัสดีครับ
ช่วงคิดต่อก่อเกิด
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างของการประหยัดจากความเร็วและความยืดหยุ่น หรือที่เรียกว่า Economic of Speed นำมาฝากครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างการดำเนินธุรกิจแบบหนึ่งมาให้ดูนะครับ คือเรื่องของการจัดการปุ๋ยสั่งตัด ปุ๋ยสั่งตัดคือการที่เราจะออกแบบปุ๋ยให้ตรงกับเกษตรกรแต่ละราย โดยการนำผลวิเคราะห์ค่าดิน และนำข้อมูลต่างๆ มาคำนวณครับ แล้วออกแบบปุ๋ยแต่ละกระสอบเพื่อส่งถึงมือเกษตรกร เครื่องจักรที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ เราสามารถผลิตปุ๋ยได้ทีละหนึ่งกระสอบ เราสามารถผสมปุ๋ยออกมาแต่ละกระสอบออกมาได้เลย และที่ผมต้องการให้เครื่องจักรเหล่านี้ผสมทีละกระสอบ ก็เพื่อที่จะเป็นจุดที่จะชนะกับบริษัทใหญ่ๆได้ครับ เพราะว่าผมต้องการสิ่งที่บริษัทใหญ่ๆทำไม่ได้ คือการเจาะลูกค้าเป็นรายๆไป และมีการขายผลิตภัณฑ์พร้อมกับบริการไปในแพ็คเดียวกัน สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นการทำงานด้วยความเร็วและความยืดหยุ่นกับลูกค้าเฉพาะราย เป็นสิ่งที่บริษัทใหญ่ๆทำไม่ได้ครับ ผมหวังว่าท่านผู้ชมนะครับ จะลองหาทางว่าเราจะมีหนทางอะไรในการทำธุรกิจที่บริษัทใหญ่ๆทำไม่ได้ และถ้าหนทางอันนั้นมันโดนใจกับความต้องการของลูกค้า รับรองเลยครับ ธุรกิจของท่านจะไปรอดได้อย่างแน่นอน อย่าลืมนะครับ จะทำธุรกิจต้องคิดต่อกับผม ดร.ตั้น กฤชนนท์ หอทองคำ สวัสดีครับ
ถ้าคุณมีธุรกิจเกิดเกิด อยากเกิดในรายการ Born To Biz ติดต่อเราได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บอร์นทูบิท หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง ธุรกิจใครได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศ รับเสื้อที่ระลึกจากทางรายการทันที อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Born To Biz ด้วยนะครับ